บัดยามจากมานั่นสิผู้ใดพามาล่ะ สิบ่ไห้อยู่หั่นบ่ <laughs> เพิ่นเบิดเวรเบิดกรรมแล้วเพิ่นมาสบายเด้อันนี้เนาะ <laughs> หาจักรยานเด็กน้อยเด้ออันหนึ่งอันสามล้อ <laughs> ถีบมาโลด บ่มีหยังหลายดอกธรรมะถ้าผู้ใด เรื่องของศีลของพวกเฮามันก็ดีมาตลอดแล้ว เห็นบ่ มันดีมาอยู่ตลอดนั่นแหละ เรื่องบ่ได้กังวลดอกล่ะเรื่องของศีลคำว่าไปอยากเบียดเบียนทำลายผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินมันบ่มีแล้ว บ่ต้องไปเว้าดอกข้อมันเฮารู้จักบ่แฮงอะเนาะ บ่มีแต่ว่ายังตั้งแต่ว่าความอิจฉา ริษยา อิจฉาก็อย่างหนึ่งเด้ อิจฉานี่ริษยานี่ทิ่มแทงเจ้าของเองรู้จัก ริษยานี่ทิ่มแทงเสียดแทงเจ้าของเองอยากให้เขาตายอยากให้เขาฉิบหายนั่นแหละมันแทงเจ้าของ <coughs> อิจฉาแต่งออกมาเห็นเขาได้ดีบ่ได้ ริษยาอยากทำลายเขา นั่นแหละศีลแท้ๆมันอยู่ตัวนี้ต่างหาก มันบ่ได้อยู่นำข้อที่ว่ามาทั้งเบิด ถ้ามันได้ตัวนี้ทั้งเบิดแล้วมันก็ได้ทั้งเบิดนั่นแหละ มันก็เป็นการ ละกิเลสในเจ้าของอีกคือเก่า ละมานะทิฏฐิก็ละนี่หั่นละสักกายทิฏฐิก็ละนี่หั่น เข้าใจเพิ่มขึ้นอีกแล้วบอกกับคำว่าสักกายะ คนเฮามันสักการะบูชาร่างกายเจ้าของเด้เนาะ แม่นบ่ จังว่ามาหาแนวมาบำรุงมันอยู่เรื่อยๆย้านมันเฒ่าหาแนวมากินไว้ <laughs> หาแนวมาทาไว้จังซั่นแหละ นั่นแหละคำว่า สักกายะ มันมาจากคำว่าสักการะ ยอมศิโรราบให้ สักการะ ยินดีกระทำตามคือสักการะ ทำตามด้วยความนอบน้อมอีกสักการะสักการะคือท้าวสักกะเทวราช เพิ่นมีชื่อเพราะว่าเพิ่นเคารพทานเลยเอิ้นชื่อว่าสักกะ พวกเฮามาเป็นสักกายะ เอาละออกเอายะมาใส่ เป็นผู้มีความ ตกอยู่ใต้อำนาจของกายเลยเอิ้นสักกายะ ตามความคิดเห็นทั้งหลายที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ เลยเอิ้นว่าสักกายทิฏฐิ เข้าใจบ่บาดนี่ นี่อีกแขนงหนึ่งเด้อ ถือตนถือโตแบบใด ยกตนยกโตขึ้นมาแบบใด เอิ้นสักกายทิฏฐิเบิดนั่นแหละ ถือตนถือโต ยกตนยกโต อวดอ้างตน มันบ่ได้อวดแต่แค่นั้น มันไล่ล้อมไปหาญาติพี่น้องพร้อมเนาะ อ้างยศถาบรรดาศักดิ์ก็แม่น อ้างชาติตระกูลก็แม่นเด้ ไหลลงมา มันก็เริ่มขึ้นจากตนคือเก่าเนาะ เวลาเฮาคุยกับผู้นั้นผู้นี้จั่งซี้ ก็เกิดว่าบ่สู้เขา สิยกอันแนวอื่นมาอ้างเด้ นั่น มันก็เป็นสีลัพพตุปรามาสเข้ามาในหั่น อย่าแปลหน้าเดียวเด้อ คำว่าสีลัพพตุปรามาส เข้าใจแต่ว่าศีลไม่บริสุทธิ์ มันหลายกว่านั้นอีก สีลัพพัตนี่ สิ่งที่เคยได้ยินมา เคยทำตามกันมา เคยได้ยินได้ฟังได้เห็นมา แล้วก็เคยกระทำสืบต่อกันมา ก็แม่นเบิด ถ้าบ่เป็นไปตามได้ยินมา ได้เห็นมา ได้ฟังมา ได้ทำสืบต่อกันมา เป็นอันว่าผู้อื่นผิดเบิด กูถูก นั่น สักกายะบ่ล่ะ เนาะ เป็นจั่งว่ามันแม่นน้อยๆ เด้ ก็สิรู้แจ้ง เอาแต่ 20 อย่างก็บรรลุแล้วล่ะ <laughs> เด้อ รู้แจ้งและเข้าใจนี่คือถอดถอนตามความรู้สึกแต่ของที่เคยยึดเอาไว้ได้ ใน 20 อย่าง เป็นอนาคามีพุ้นเนาะ เอาบ่ หรืออยากเกิดบ่ หรือคิดถึงครูบารมีอยู่บ่ <laughs> บ่ครูแอน ได้ไปสาบานกันไว้อยู่บ่ แม่นบ่ <laughs> มันบ่ต้องไปถอนใส่ดอก มันถอนในความรู้สึกเฮานี่ ถอนในความเฮาหลงผิด เฮาคิดผิด นั่นแหละ รวมแล้วตั้งแต่เป็นการสักกายทิฏฐิเบิดแหละ แนวมันก็ดี อยากให้มันมั่นคงเนาะ ให้มันมั่นคง อยู่ในความคิดเห็นเบิดนั่นแหละ อันใดอันใดก็เลย ว่าซั่นสิว่าทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าความคิดเห็นเด้ ความเห็นทั้งเบิด ความคิดเห็นนั่นแหละ ถอน ละตัวเดียวก็ละเบิดนั่นแหละ ละสักกายทิฏฐิตัวเดียว ถึงพระอนาคามี ยังคลุมเครืออยู่แต่ว่าไปยึดติดพระนิพพานเท่านั้นเอง ไปยึดติด ถึงแล้วมันหาแต่ติดดอก จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยังซ้ำแหม ถ้าถึงแล้วเนาะ แต่ตอนนี้มันบ่ทันถึง ถ้ามันบ่ทันถึง อยากให้ถึงก็ต้องเห็นอารมณ์ของเจ้าของ ในความพอใจนะ เห็นความพอใจตัวเดียวเด้อ ตัวบ่พอใจบ่ต้องเห็นแม่งก็ได้ดอก เพราะมันมานำกันเนาะ <laughs> มันอยู่นำกัน เป็นก้อนเดียวกัน มันติดกัน เนื่องกันอยู่ แต่เทียบกับว่าคือเหรียญน่ะ ถ้าสิเอาเหรียญบาท เอาแต่ทางอัน ทางหัวก็บ่ได้ เอาแต่ทางก้อยก็ได้ มันต้องเอาทั้งสองทางเนาะ <laughs> ของมันติดกันอยู่เด้ซั่น ละอารมณ์ความรู้สึกของเฮาเองในความพอใจตัวเดียว ผู้ใดละราคะตัวเดียวได้ก็เพิ่นก็จบละ ความยินดีนั่นแหละ คำว่าราคะก็เลย ความยินดีตัวเดียวมันรวมเบิดเลย ยินดีกับอีหยังแน่ ยินดีกับตาเห็น ก็เห็นแต่ของที่กูพอใจเท่านั้นแหละ อันคำว่างามหรือบ่งามก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนเด้ ยินดีกับเสียง เสียงก็สิม่วนหรือบ่ม่วนก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนคือกัน คือเฮาฟังเพลงเนาะ เพลงเดียวกัน มีคนอยู่สองคน ผู้นี้ว่าม่วน ผู้นี้ว่าบ่ม่วนแน่ อีหยังสันพาว่า ความพอใจเนาะ นั่นแหละ ราคะ ตา หู จมูก กลิ่นก็คือกัน บางคนก็กิน มักกินดอกไม้มะลิ ผู้นี้ว่า โอ้ย แสบดังว่ะ แน่ จั่งซั้นแหละ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ละความพอใจตัวเดียว อยู่ในอายตนะหก อายตนะหก <coughs> แต่ว่า เฮาบ่มีในตา ตาบ่มีในเฮา เฮาบ่มีในรูป รูปบ่มีในเฮา แต่ว่าเฮาเห็นทุกอย่าง เรียกว่าอายตนะนิพพาน ใช่บ่ล่ะ คำว่าอายตนะนิพพาน เห็นเบิดทุกอย่าง แต่ว่ามันบ่เอาจักอย่าง มันบ่พอใจจักอย่าง แต่ว่ามันเห็นทุกอย่าง แต่ว่ามันรู้ทุกอย่าง แต่ว่าบ่มีสักอย่างที่เฮาเข้าไปอยู่ในหั้น พระพุทธเจ้าสอนอนาถปิณฑิกะเศรษฐี บาดสิตายเด้ เราไม่มีในตาใช่ไหม เพิ่นบ่เข้าใจ เธอจงมองออกไปนอกหน้าต่าง สีเขียวนั่นเป็นเราหรือไม่ บอกไม่เป็น นั่นเริ่มเข้าใจเห็น สีเขียวนั่นก็บ่เป็น แต่ว่ารู้อยู่ว่าสีหยังสีเขียว เพิ่นบอกให้เบิ่งต้นไม้ นั่นแหละ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วมาร่วมที่ไหนว่าเป็นของเรา นั่นแหละ เพิ่นจั่งเกิดความโพลงขึ้นมาในใจของเพิ่นเอง โพลงขึ้นมาเด้ ไห้ มันบ่แม่นไห้ พวกโลกๆ เขาว่าไห้ แต่ว่าตัวเพิ่นเองบ่แม่นไห้ จะดื่มด่ำครับ <laughs> ครูอ้วนก็เคยเป็นแล้วตั๊วเนาะ ตุสุตุสุอยู่ใต้ฮ่มแดง บ่แม่นล่ะ ขี้มูกออกพร้อม โอ้ย นั่นแหละเด็กน้อยหากะเกิดเป็นซั่น <laughs> นะ มันเขาเอิ้นหากะเกิด หากะเห็นเนาะ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละคำว่าเกิด เกิดแบบนั้น คือพระองคุลิมาล เพิ่นบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเกิดแบบใด จนพระพุทธเจ้าต้องบอก ที่ว่ายะโตหังภคินิ คำว่าอริยะยะบ่ทันได้มีแต่กี้ เพิ่นไปซอยคนออกลูก ไปบิณฑบาตนั่นแหละ นางอันนั้น หญิงผู้นั้นออกลูกอยู่ 7 มื้อแล้วก็บ่ออก ฮ้องโฮหวีดหวิวอยู่พอส่ำนั้น แล้วเพิ่นก็เลยเข้าไปถามว่าบ้านหลังนี้เป็นหยังคือมีคนซุ่มหลายแท้ โอ้ หญิงคนนั้นเจ็บท้องลูกมาได้ 7 มื้อแล้วบ่ทันได้ออกอยู่ เพิ่นก็นึกถึงพุทธเจ้าเลย เฮ็ดจั่งใดน้อสิมีแนวซอยได้ แล่นกลับไปหาพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ให้เจ้านึกถึงสัจจะของเจ้าเอง เลยสอนคำว่าตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิดมานี่ ที่จักทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่งทำให้เสียชีวิตทรัพย์สินนั้น เป็นอันไม่มีด้วยความดีที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมานี่ จงมีแก่น้องหญิงผู้นี้ตลอดทั้งบุตรในครรภ์ของหญิงผู้นี้ด้วยเถิด บัดนี้เพิ่นเป็นคนมี เพิ่นเกิดด้วยว่าตั้งแต่เฮาเกิดมา เฮาฆ่าคนมาตลอดจักกะล่ะ บ่ทันได้มีคำว่าอริยะเด้ต้นกำเนิดของ องคุลิมาลปริตนี่คาถาออกลูกง่าย คานั้นแสดงว่าเฮาไปโกหกเขาตี้สิตั๋วเขาตั๋วเสียสัจจะตัวนั้นบ่แม่นจังซั่นองคุลิมาล ก็เลยบอกเอาใหม่เปลี่ยนคำใหม่เด้อนะ ยะโตหังปากินิก็จังใส่คำว่าอริยายะชาติยาชาโตนาภิชานามิสันติจะปานังชีวิตาวโลเปตาเตนะ สัจเจนะโสติเตโหตุโสติขภัสสะ ดูก่อนนางหญิงเนี่ยตั้งแต่อาตมาเกิดมาโดยอริยชาตินี่เกิด บวชใจ อริยชาตินะที่จะจงใจทำร้ายสัตว์นะผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินนั้นเป็นอันไม่มีด้วยการกล่าวสัจจะนี่เนี่ย ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่น้องหญิงตลอดทั้งบุตรในครรภ์ของน้องหญิงด้วยนะเพิ่นได้คำแล้วพุทธเจ้าอธิบายว่าเกิดโดยอริยชาติบ่แม่นเกิดโดยชาติธรรมดาปกติ เพราะว่าท่านเปลี่ยนความเห็นใหม่แล้ว ฟังดีๆได้ความเห็นเด้ เนาะ สัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นว่าซั่น นั่นแหละโดยความเห็น เห็นผิดเห็นถูกแล้วบัดนี้บ่เอาแล้วบ่เฮ็ดแล้วบ่ยึดหยังแล้วนะ จังแล่นกลับขึ้นไปแล่นกลับขึ้นไปแล้ว บอก เขาก็เลยว่า ขอให้เล่าขึ้นไปข้างบนได้บ่เขาก็เลยเฮ็ด เอาผ้าม่านมากางกั้นไว้เป็นสี่มุม เลยให้พระ องคุลิมาลเขาหาตั้งมานั่งมาให้นั่ง เพิ่นก็ไปนั่งยองๆว่าเพิ่นก็พนมมือขึ้นนึกถึงพระพุทธเจ้า ก็เลยกล่าวคำนี้ดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่อาตมาเกิดมาโดยอริยชาติที่จงใจทำร้ายชีวิตสัตว์ ทั้งหลายให้เสียชีวิตและสิ่งเป็นอันไม่มี ด้วยความดีที่อาตมาบำเพ็ญมาทั้งหมดนี้นั่นนะ ผลพึงมีแก่อาตมาเพียงเท่าใดเขามอบให้แด่น้องหญิงนั้นด้วยด้วยสัจจะวาจานี้ ขอให้น้องหญิงนี้จงถึงความสวัสดีตลอดทั้งลูกในครรภ์นั้นด้วยพอตัดสินคำนี้ปึ๊บลูกก็ทะลักออกมาเลยปลอดภัยทั้งสองแม่ลูก นั่นแหละ <coughs> ให้แว่ขึ้นมาก็ดีใจล่ะพวกก็ดี บัดนี้พอดีกัน ผู้หนึ่งมีงัวมีควายกำลังออกลูกอยู่ทางนั้นก็เลยอยากให้พระคุณเจ้านั้นไปโอ้ยบ่ไปหรอกว่าซั่น เขาก็เลยเอาน้ำล้างตังเพิ่นนะ แล้วก็เทน้ำล้างตังเพิ่นเอาขันตั้งตรงไว้แล้วไปสาดใส่หัวงัวหัวควาย มันก็เลยออกลูกง่าย <laughs> มันเลยมีประเพณีมาจังซั่น แต่ว่าคำกล่าวสัจจะของพระองคุลิมาลนี่ใช้ได้ตลอดกัปนี้ หมายถึงภัทรกัปนี่ ในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์หน้าก็สิได้ใช้ มันสิมีผู้ยกขึ้นมาอ้างกล่าวเป็นสัจจะอยู่ นั่นแหละ มันเป็นอมตะอมตังในกัปนี้อยู่ดอก <laughs> แต่ว่าในสิ้นกัปข้างหน้า ในสารมันดกัปนั่นน่ะ ก็ขาดไปก็เป็นขององค์อื่นไป คืออันของ นมัตถุพุทธานัง นมัตถุโพธิญาณ นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา มีมาตลอดกาลไหนๆ เด้ มีมาเท่าใดพระพุทธเจ้าแล้วเด้ บ่แม่นหาแต่มีมาเดี๋ยวนี้ นี่นกยูงเพิ่นเอาขึ้นไปกล่าวเป็นสัจจะก่อนนอนและก่อนออกหากิน เพิ่นเฮ็ดอยู่จั่งซั้นตลอด แต่ว่าเพิ่นไปพลาดตอนเพิ่นบ่ได้สวดบทนี้ซื่อๆ <laughs> เพราะว่ามันมีผู้สาวมาลำเด้ซั่น เพิ่นเลยบินลงมาหาผู้สาวก่อน <laughs> มันเป็นจั่งซั้น <coughs> แล้วไผมีความเชื่อก็เฮ็ดเอา บ่เชื่อก็ซ่างเนาะ มันงึด <laughs> เอาพอ